เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับแชมป์คุงนะครับสำหรับผมก็จะมาแจกโค้ดหรือว่ารวมโค้ดทั้งหมดสิบโค้ดเลยนะครับผมที่จะมาแจกทุกคนก็เป็นโค้ดที่ยังใส่ได้ณปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ GM เขาแจกไว้แล้วก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเลยดีกว่าว่าจะมีเกี่ยวกับโค้ดไหนบ้างทั้งหมดเนี่ยสิบโค้ดที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดหรือว่าใครที่ยังไม่ใส่หรือว่า ใครที่ใส่แล้วก็คิดว่าตัวเองใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่ใครที่คิดว่ายังไม่ใส่ก็ใส่ใครคิดว่าบางโค้ดไม่ใส่ก็ลองไปทดลองเช็คกันดูนะครับผม เดี๋ยวจะมีโค้ดอะไรบ้างเราไปดูเลยดีกว่าครับผมก่อนที่ไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคถ้ากดกันแล้วก็ไปดูเลยครับ
How will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we're meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวโค้ดก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดโค้ดนะครับผมที่ ผมเอามารวบรวมวันนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่กดก็กดให้หน่อยนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแบบไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าคลิปที่ผมมาแจกแค่โค้ดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน นะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ